เฮ้ย เฮ้ย เธอไปไหนมา ลงมานี่ ลงมานี่นะเธอ
แกล้งหัว แกล้งหัว แกล้งหัว
หยุดเลย มาหา ข้อยจะมาเอาเจ้าแล้วนะ ข้อยจะมาเอาเจ้า ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้นะ
ลงมา ลงมา ลงมา
เจ้าลงมา
ยืน ยืน
ข้อยมาเอาเจ้านะ เจ้าจะไปไหน
ยืน ยืน ยืน
ข้อยสิมาเอาเจ้านะเนี่ย เอาเจ้านั่นแหละ
ตีแล้ว ตีแล้ว ตีแล้วไป เอ้า ตียังไม่ถูกนะ ตีไม่อ้วนอยู่แล้วบ่
ข้อยสิมาเอาเจ้าไหน เจ้าสิมาตีข้อยบ่ โอ้ยโถ โอ้ย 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 ข้อยสิมาเอาเจ้าไหน เจ้าสิไปไส เขาโทรให้ข้อยเอาเจ้านี่นะ อ่ะ ทุจ้ากัน สบายดีป้าลุง อีหล่าไปไสมานี่
ยังถุงเป้ากับลูกหลาน
ป้าแต้วไป ผู้ขนมตัวเหียอยู่
มันเหียแล้วลูก มันเหียแล้ว
โอ้ย ช่างเด้ เสื้อโชว์พุงน่ะ นาวมะนาวใส่เสื้อกล้าม
มันเหียแล้วลูก ไปเอาไว้ ไปลูกไปเอาไว้
ครับ ตากแดดได้ดี
บ่ ประตูพาไปตากแดดบ่
เอาใหม่ลูกเออ
ช่างเด้ ใส่ส่งใส่เสื้อนะ
โอ้ย เสียงหัว สวัสดี สวัสดี
สวัสดีแม่จ้ะ
สวัสดีกัน สวัสดี เออ เพิ่นฮ้อนได้ใส่เสื้อนะคะ ก็แก้กันเลย ไปทางก้น
ข้อยสิมาเอาเจ้านี่ ข้อยสิมาเอาเจ้านี่ เจ้าสิไปไส เจ้ามาแต่ไส
อีหล่าไปกินมะม่วงบ่ กินนี่ไปเอามะม่วงบ่
เจ้าไปมาแต่ไส เจ้ามาแต่ไสนี่ หึ
จะไปเอามะม่วงบ่
เจ้าไปเอาหยัง เจ้าไปเอาหยัง ไปโทรมาป้าพิงจ้ะ แม่นบ่
โอ้
ชิมมาแล้ว
อยู่เฮือน หลายบ่ ไปตลาดติ ไปกับไผ ตลาดใหญ่บ่ โอ้ยสิไปนำประตูอยู่ ติดเครื่องเลย เอามา ไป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  ไป สั่งเอาเพจนั้นมันถึกๆนะ คือชีวิตวะ โอ๊ย เกิดมันโคก บีบแต่เด้อ ยังบ่ได้ยินเสียงลมแฮง
ข่อยมาเอาเจ้าได ข่อยมาเอาเจ้าได ข่อยมาเอาเจ้าได
เอารูปเลยว่าดู ใช้ติ๊กต็อกตัวไหนเจน
ติ๊กต็อกเจนว่ะนะ เอาเจน
เปลี่ยนชื่อมันอยู่
ติ๊กต็อกเจนนี่อ๋อ
ติ๊กต็อกวีวีเจนนี่
ติ๊กต็อกวิวดี้เจนนี่
ใช่เจนอันนั้นล่ะ คน
<laughs> ข่อยมาเอาเจ้าได เอา เอา บ่ แม่นบ่ ฮะ <laughs>
ปวดแข้ว
ยังนี่ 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 ทุจ้าอะไร ทุจ้างามเลย เอ้า เอ้า ยังตะรูดไปตะรูดมาอยู่นี่ ลูกสาวข่อยนี่ เฮ้ย
ลมหมอ มันแค่
ลมแฮงเลยมื้อนี้ เย็นเย็นมื้อนี้นะ
เป็นตาเฮ็ด
เย็นจ้ะ
ไปแล้วดึงมันนะ
เพิ่นอยากได้หมอนนะ อยากได้หมอน อยากได้หมอน อ๋อ เพิ่นดึงบ่ได้เฮ้ย เฮ้ย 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 นอนแล้วบ่มื้อนี้นะ นอนหน่อยหนึ่งบ่มื้อนี้นะฮะ
แต่จักโมงเย็นจะนอนเลย
แต่จักโมงนอนน่ะ บ่ แต่จักโมง
เที่ยงบ่เจน
คือหิวก็ลักเลี้ยแท้นี่ เข้าสวนซำนี้ก็ได้ ฮะ บ่ คือคนหิวก็ลักเลี้ยแท้นี่ ใส่เกียกเขา แน่มือน่ะห้อยบ่ได้ ให้กลัวเพิ่นไปแก้ขี้ดินเอง โอ้ย ไปขุดขี้ดินเองบ่ อีหล่าไปขุดขี้ดินบ่ในสวนกินนี่ หึ เออ เพิ่นว่า ไปขุดขี้ดินบ่ ขุดขี้ดินในสวนนะ
ไปขวัดบ่จิน ขวัดดินบ่
บ่ ขวัดเขียดทรายบ่ ฮะ บ่ลูก บ่เจน หึน หึน หึนคนนี่ กัดเด้นี่ กัดเจ้าหั่น ไปบ่ ไปบ่ เฮ้ย อีช้างไปเล่นหมากเด้งดึงบ่ เด้งดึง เด้งดึง เด้งดึงน่ะ ไปบ่ ฮึ บ่ บ่ไปบ่
<laughs>
ไปใส่ไอ้บิวเหรอ
หัวแถว โอ้โห แต่เจ็บเข่าหัวเพิ่นคืนนี้
ไปถ่ายให้เราเนาะ ถ่ายเบิ่งก็หน้าเจ้าของอะ
ไม่เย็น
เนาะเจน ถ่ายให้ก็หน้าเจ้าของอะเนาะ องค์เนี่ยถ่ายหน้าไอ้บิวก็หน้า เอ้ย เจนนี่
สามคนเพิ่นละ อยู่ดี
ไปละ
อยู่ดี
บ่ คือบ่ถ่ายไหนฉัน คือบ่ถ่ายเจ้าของหั้น มีหยังนะ
ตามนะเพิ่น
ให้กะพีเนาะเจน ไผนะเจน อ้าย เฮ็ดซี่ใส่หมู่ ว่าไผนี่เพิ่นว่า
นี่เอ้ยอยู่นี่นะ
ไผนะเจน ไผ ไผ ไผลูก ไผนะ เออ ไผนะ เอ้ย เจนนี่ ไผนะ หึ โอ้ย
การเห็นคออยู่ตึงๆ อยู่
บ่ หึ เอา เอานะมี่ เอาดู เอา เอา เอามัน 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 เอา เอามัน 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 เอา เอา เอา
เฮ้ย ไร เฮ้ย ไร
ไอ้ยังนี่ ไอ้ยังนี่ บอก
งาน เห็ดเก่งนอนรับ ตู้นอนรับแล้วตู้นอนรับแล้ว ตู้รับแล้ว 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 ตู้รับแล้ว
จะถามมันใส่เลยจ้ะ
ตู้รับแล้วตู้รับแล้ว ตู้รับแล้ว
คุมแต่คุมนี้
รับแล้วรับแล้ว
นอนถ่าย
มามา
จับมือใส่ ฮึบ
ไปทีนี้หลบ
อ่ะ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  อ่ะ
โอ้ยแม่อ้วนนี่นะ
อ่ะค่ะ
โอ้ยแม่อ้วนนี่ดื้อให้แม่อ้วนนี่
เงียบ
เนาะ
โอ้ย อ่ะ อุ้ย แม่รถเพิ่นมาขายใหม่
เขาขายให้อยู่ในบ้าน
เอาขายบุญ
บุญมันทำไม
อืม
เอ้า
บุญแล้ว
บุญแจกให้
จะมีชอบ
อืม
ยังมันไป
แล้วเจ้าน่ะบุญนะ
อยากรู้ นี่เขาว่า
เบิ่งนี่
เขาวันเขาวันก็บุญว่า
แน่ไว้ มันมาจับมือประตูใช้โทรศัพท์บืนเขา เนี่ยเอาไปให้กว่า หาเชียงเชียงยังนะ มึงแน่นะแม่ใบเปิดเชียงยังนะ เสียวว่าตี นางตีตะหมอบ
อ่ะเดี๋ยวแก้พอไปกันแล้วโทรศัพท์มันตัวใดเทื่อ
คุ้มเลยเห็นคนอะไร
อืม
คุ้มบอกเลยจับมือจับยังใส่จับมือ
ดึงขางนั่นขางนี่ดิ
ถ้ามันตึ๊บนั่นก็ดึงไม่ใช่เลย
อืม
เฮ้ยมันก็เออนั่นแหละ
มันก็หู้อยู่อ่ะ
ว่าถ้าใช้ตู้โคลนไม่ได้เห็นเลย
อืม
มันเบิ่งบ่ได้นะนะ ไปตู้เบิ่งบ่ได้เนาะ
ลมบอก
ลงหัวบ่ได้ออกข้างนอกเลย
เย็นแล้วมันนี่นะเย็นเย็นซ้ำกันกับบ้านนี่หนาวครับ
กะอย่างเงี้ย ว่า
ว่าถิ่นรถ
บ้านอันแก้วโอวัลตินเลยโอวัลตินแน่นกับเศร้านะ มันหิวมาไปเอาแม่เอาแม่ ให้มาเอาเจนนี่ได้ ยังบอกอีกไว้อย่าบอกว่ามันจะให้กู
สบายดี
สบายดี
ไปลูกสองบวง
เออ ก็บ่ได้ว่าหยัง ในใจกูว่าอย่างอันบ่ให้เอามาพุ้นแหละ เอามามันก็บ่กิน ไปไป กำลังไล่อันไปอยู่นี่นะ เอ๊ะ ไปฟัง บ่ สาวบุญเอาลาบซี้นมาให้ เอาพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกสาวทองบ่คิดว่าสิได้มา ก็เลยให้สาวบุญเอามาให้ แกะ อะ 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 ตะกี้ว่าสิบ่ได้มา ว่าเอาลาบซี้นให้บุญมาให้ว่ะ ลาบซี้นอยู่บุญ ก็เลย ตอนแรกว่าสิบ่ได้มา ว่าสิอยู่ซาผมให้เขาแล้ว เพิ่นอัดเสียงไปว่าให้มาเอา มาหยองให้ว่ะ ก็เลย ก็จะไปตลาด จะหาซื้อของอยู่ของกินก่อนว่ะ ของกินเบิดแล้วว่ะ เจน กินบ่ลาบซี้นนี่ บ่กินบ่
จักเฮ็ดได้ไง
กินไหมลาบซี้นนี่ เฮ้ย กินไหม เพิ่นสิว่ากวนเพิ่นนะฮะเนาะ ลาบซี้นแต่เขา ซี้นเขาบ่หมักก่อนแล้วเขาไปคั่วแล้วมันแข็ง
สะนางเลยเมื่อน้ำป้าบ่เหรอ
ว้าย ประตูสิไปแล้วนะฮะ เอาโทรศัพท์ให้ตู้แม่
เอาไม่ไม่มาไปตู้
เดี๋ยวข้างหน้าเลย
ไป
เอาโทรศัพท์ให้ตู้ไหม
เอานะแม่ไปดู
ผู้ เอาตู้ผู้
เดี๋ยว
คานใจยัง ควัดไปเรื่อยๆ มันได้สิเบิ่งอันนี้นะ
เบิ่งอย่างนะ มีแต่เพียกับเพีย
เออ
มาถึงใจพ่อนะ
<laughs> เจน นั่งจับดิ นั่งดีๆ
นั่ง นั่ง
แน่ประตูห้องนะ เอาประตูไปป้าแล้ว เจน
แล้วออกไปให้กลัว
แต่ใครแต่ว่ามันหายบ่เฮ้ย
แน่ ตายแล้ว
อุ้มไปแล้วก็แล้ว
ตายมันก็จ้ำถึงเมื่อยังจ้ำมือใช่
น่าอันตู้ไปป้าเพิ่นเฮ้ย
ไอ้เขาไปชอบเขาทำอยู่ฮะ
กูก็กูก็ว่าชนะ
เนาะ ของแต่ใหญ่ ของแต่นั่นคือว่าหูแท้โทรศัพท์นะบอก แม่ประตูไปป้าละฮะ เจน นี่
บ่ให้หมอวิงจักเบิ่งติ แต่หัวทอกปั้นอยู่นี่จักเบิ่ง
ยังเว้าเป็นกันติ
เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเครื่อง
แม่ประตูไปแล้วฮะ
เปลี่ยนเครื่อง
บ่ต้องให้มันเบิ่งหรอก
ยังสิเดียวบ่
เฮ็ดวางไว้เสียตุ เจน โอ้ หมู่ต้องบ่ได้เบิ่งอีหลีหรอ
ชอบสิเนาะ
เอากันบ่ได้เฮ็ด โตเฮ็ดเองได้น่ะ
เดี๋ยววางแม่นะลูก
จำได้ ตัวนี้ จำจำละ
นี่ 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 นี่
ตัวมือ
จำ
ให้หมดเลยให้
เอาลง วางลง วางลง เจ็ดไหน แม่ไปใช้น่ะ
หาซื้อหมากแตงตางมากินได้ด้วย แตงกวาแตงจีหั่นเด้ จ้ำเกลือจ้ำเกลือกิน ไข่ในจ้ะ
ตุ เดี๋ยว
แม่มาดู
นี่ กินบ่นี่ ยังบ่เบิ่งว่า ฮึแหละ
เบิ่งมาเปิดให้เบิ่งมาลูกมา ให้เปิดให้เบิ่งมา
ต้องเปิดมันดอก มันบ่ให้ล่ะ
นี่ตายเลยดิ ตายเลยดิ มา เรียนซ้ำ
เคลียร์ เคลียร์ ให้มันเคลียร์รถตุ ยามันดอก
นั่งลงลูกหลานนั่งลง
เคลียร์แบบบ่มีสัญญาณหั่นแหละ มันจังอันนั้น มันจังบ่ได้เบิ่ง ตูดเข้า ตูดเข้า ใกล้ส่ำใดบ่ใกล้ เฮ้ย ไผน่ะ พ่อโตบ่น่ะ เอาลิ
บ่ได้ยินซ้ำอ่ะ แหม บ่มีเสียงซ้ำอ่ะ นี่ตัวเฮ็ดนะ
ฮะ ว้าย โตยังบ่ดิ
อุ้ย อุ้ย
เอ้า มันกัดคอแล้วบัดนี้ เอ้า
อุ้ย อุ้ย
กัดคอนั่น มือจิ้มปับปับปับเขา เฮ้ย ฮะ <laughs> ซักเด้
แม่ค่ะ
ไปเด้อ ไปเด้อ ไปเบิ่งนำแม่เด้อ ไปเบิ่งนำแม่อ้วนไป ขอมีตู้ข้างไป
น่าจะนี่
มีตู้ข้างไป เจนนี่กับไผน่ะ พูน